Happy birthday Happy birthday to you Day to you Happy birthday to ปิดพัดลมปิดพัดลม Birthday Happy birthday อีกรอบนึง Happy birthday อีกรอบนึง Happy birthday to you Happy birthday to you Oh oh Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อาป๋าเรียนเชิญตรงนี้หน่อยครับ มาป๋าหน้าผู้อาวุโสก่อนมา
ป๋า
มาป๋ามา มา มามาอวยพรก่อน
ผู้อาวุโส
อ่า
นี่ นี่
มา
โอ๊ย หมูปิ้งอย่าดื้อเด้อลูก
มาพ่ออีกมา
โอ้ยป๋าก็ได้ผมบอกเป็น
ก่อนหมู
เอาก็ไปเป็นประธานแหม่ไปแน่ผู้อาวุโสโอเคลูก เออบ่
เดี๋ยวกระทะเขาอยู่ไหนจังไดยกออกก่อน
ครับ
วันนี้กี่ปี
เออว่ะ
ยี่สิบเก้า
อุ้ยเลขดีมากเลย เลขสวยมาก
Thirty
เว้ย thirty-nine
Twenty-nine
เออน่ะ
To the thirty
โอตีอุ้ย
ขอให้ happy ตลอด
อุ้ยเหมื่อยน้ำภาษาอังกฤษเด้
พี่พี่บักบักมันมามามา
เฮ้ยมา
หมูปิ้งหมูปิ้งอย่าดื้อลูก มันบ่เป็นหยังดอก มันบ่ดื้อดอก
อยู่เป็นซุกอะดอกอย่างไรน้ำมัน
F C หลาย
ลูกไม่เอ มันบ่ดื้อดอก บอกมันมันรู้เรื่องอยู่
ครับ Happy birthday
Day to you
Happy birthday to you
Happy birthday เบิดมือ Happy birthday มื้อนี้
แข็งแรงนะครับมี
นางลงลูกนางลง
สิ่งใดให้สมปรารถนานะครับ เอามีความสุขหลาย ๆเฮงๆ ปังๆ คู่บุญคู่บารมีกับน้องไปแบบนี้ตลอดไปนะครับอ่ะ
Happy birthday
เดี๋ยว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 อวยพรให้แน่เอาอวยพรให้อวยพรให้พี่วันนี้เนี่ยมา
ป้าตายคลิปว่า
ไอ้คลิปพร้อมเนี่ยเอา
ใจคลิป
ธรรมดา
ใจคลิป
เอาแม่เป่าให้อวยพร
อวยพร ไปสิไปเป่าเค้กใหญ่
ขอให้พี่หมอนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะ
จะปีแล้ว
อ่าน
จักปีกะ
มีจะสี่สามสิบ
สามสิบอีกแล้วมื้อนี้สามสิบเบิดมือ
จะปีคู่
ยี่สิบ
อยู่เป็นซุกอะไรมา
Happy
Birthday to you
เป่ารักกันเลยป่ะเนี่ย
เออก็อยากเป่าแหม
เย้
เย้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆรวยๆ แล้วก็อยู่น้ำกันไปโดนๆนั่นละ ทุกสุขก็อยู่น้ำกันนี่ละ เออโอ้ยเย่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 
ในช่วงเวลาจากนี้ขอให้ทางคณะเจ้าภาพกล่าวขอบคุณ
โอ้
ขอบคุณนะคะขอบคุณบอสด้วยนะคะขอบคุณบอส
ขอบคุณอ่าสถานที่
ากนะคะ
เออ
ให้เป็นเกียรติมากเลยนะคะเพราะปีนี้ปีนี้เป็นปีแรกที่เราได้อยู่ด้วยกัน
ว้ายประแดกเลย
ปีก่อนหน้านี้ก็คือเราไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะก่อนหน้านี้น้องอุ้งอิงเจ้าไผ่ผู้เดียวเจ้าไผ่พี่มอนผู้เดียว
มินิคอนเสิร์ต
ไปมินิคอนเสิร์ตไงไม่ได้อยู่
ชลบุรี
โอ้ย
เมื่อนั้นแม่
จื้อกับผู้ใด
ที่แรกที่แรก
แมนอันเป็นปีแรกรักกินแล้วอ๋อ
ไปแล้วไปแล้ว
ดีใจ
โอ้ยเที่ยวเหรอแม่
ที่ได้มีโอกาสได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวสาวน้อยแล้วก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ทุกๆทุกๆท่านเลย
โอ้ยเบิ่งเบิ่ง
แล้วก็ตรงนู้นด้วยที่กำลังซ้อมกันอยู่ แล้วก็ทีมงานเบื้องหลังพี่แดนเซอร์หมอลำทุกทุกคนนะคะในครอบครัว
ค่ะ
ก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี สาวน้อยนะคะที่ตามพวกเราไปอีกเลยค่ะ
Happy birthday to you
เอาวันนี้เขาแบบปาร์ตี้เล็ก
สิเป้าเอียงเอียงเอือก
ๆวันนี้เราก็ปาร์ตี้เล็กๆให้พี่หมอนนะครับนี่
ว่าแม่นสามเทียเลยเบิดมือเลขสามศูนย์กับเบิดมือที่ไปซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้ละไว้
คนใส่เบิดแพงอ่ะ
อะไร
ใส่เบิดแพงอ่ะ
อะไรไปพ่อน้องวันนี้เนาะ
เบิดแพงเบิดแพง
เอานับเทียนหน่อยเท่าไหร่
เออเท่าไหร่
กี่ดอก
เออ
สิบห้าอายุสิบห้าเดี๋ยวมาเป็นสาวแล้ว
แม่เพลงสุดท้ายแม่เพลงสุดท้ายเดี๋ยวเนี่ยเอาเต้นหนึ่งสองสามเอื้อป่ะ
อายุสิบห้า
ก็มาเป็นสาวลำวงมาใส่กระโปรงวับวับแวมแวม
แม่ก่อนท่าอะไร
ถ้ากับเมียไม่รู้กับเมียน่ะ
ถ้า เออ
เออ
ตกไปเอกไหม
เอามาเป็นเอายูนิฟอร์มมาพร้อมบอก
เออ
ต้องจัดไปต้องจัดไปให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื้อ
เออ
เอาตื่นเต้น
Happy birthday to you
อุ้งอิงยันด้วยบอกจูฟังความลับอุ้งอิงยันแบบว่า
แมน ก็ลืมตั้งกล้องไป
บ่ได้เซอร์ไพรส์ก่อนหมู่นะ
เฮ็ดจังไดล่ะก็ว่าปิด
อิงก็เลยบอกบอกกับพี่หมอนว่าวางเว้นนี่ว่า
เออ
คนนั้นไปซื้อเค้กเดี๋ยวเราก็มา
ถ้าอิงรู้
โลกรู้ว่าต้องเดาเออ
อย่าปากอย่าปากที่ไปซื้อเค้กให้พี่หมอนก่อนว่าซั่นเดี๋ยวเลยพี่หมอนทักมาว่าไปซื้อเค้กอยู่ติเงินหลาย
เออ คิดว่าบ่ได้ยิน เขาบ่ให้ยิน อันนี้คือภาพตัด โอเคบ่
มือเจ้านี่นั่งอยู่น้ำกันกินเขา
อืม
โทรหาพี่พีท
เออเนี่ยโอ้ย
เลขทะเบียนยังปะ
เออ
ยังแบบไม่รู้ล่ะ
ทะเบียนหยังไปเบิ่งดู
ออกแล้ว
เอาออกแล้ว
ออกแล้ว
เอายัง
แปดออกสองงวดแล้ว
อุ้ยข้างหน้านั่นเด้ หกห้า
เราอย่างเราเฝ้าแล่นไปท้ายทะเบียน
มันจะดังปะ
ตามทับกุญแจ
นั่งทับกุญแจ
โอ้ยเนาะนั่งทับกุญแจบ่มีเวียกทางหน้าเจ็ดสอง
ลงลง
แม่นวะ
บางกล้องลงลง
เอาเอาเนาะขอลืมขอโทษค่ะ
บ่โสภา
โอเคครับ
คือบอกบอก
วันที่สิบเก้านี้เราจะมีรอบประมาณ
ไปไปออกกำลังกายไปกินหมูกระทะหน่อย
บอลอีกสองนาทีไอ้ลูกพี่ซอยหนูเนี่ยลูกขึ้นรุ่นหมู
เนี่ย
บอกให้ครบแปด
ป้านนี่ครบแปดไอ้ก็ขึ้นลงเด้อ
เออบ่ลง
ลงน้ำเนี่ย
บ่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 ลงไงดอก
เออ
อ๋อ
เอาลูกใหญ่มาขึ้นอยู่
ปาร์ตี้เล็กๆครับปาร์ตี้
ขึ้นกล้องขึ้นกล้อง
ได้นี่เราอวยพรให้ลูกให้หลาน
ดีขนาดนี้เนี่ยเงินเงินเลยเนี่ยเงินเงินเลยเนี่ย
เนี่ย
เดินเจอฮะจักว่า
เองเลยถือว่าสั่น
อุ้ยเดี๋ยวหอดเพลงไหนแล้ว
นะครับเจ้าฮอดกำลังต่อยเลย
อุ้ย อ่าเดี๋ยว อีกหนึ่งนาที อีกหนึ่งนาทีฮะเออได้พอดีไปมันมาทางคุณมันก็เห็น
เจ้าก็จะหันใส่เวทีก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โทรศัพท์
ไปไปพูดเลย
แล้วแล้วจับ
บอยี่สิบเก้า
เอาไม่แก้มขึ้นรถ
เอาขึ้นรถน้ำแน่เดี๋ยวหันกล่องมาหาตัวเอง ไปอุ้ยมือนี่คือมีโอ้คือมีพลขับ มีมีมีคนโอ้โอ้เบรกลูกพี่เบรกเบรกลูกพี่ มีพลขับให้ขี่ยางดีพอดีไปลูกพี่มาไหนเออ
เบรกเบรกแล้วผู้สาว
เออเอ้ ปิ๊กปิ๊กเอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาเส้นนี้คลิปหน้าพบกันไหมค่ะ สวัสดีค่ะ